ยิ่งลักษณ์พร้อมกับทีมเศรษฐกิจและก็แกนนำพรรคช่วง เจ็ดโมงเช้าก็ไปหาเสียงที่บริเวณตลาดสดบางกะปิในเขตเลือกตั้งที่ สิบห้า นะครับเพื่อที่จะส่งคุณภักดีหาญหิมะทองคำเนี่ยไปลงสมัครและคุณยิ่งลักษณ์ก็ชี้แจงกรณีนี้
ก่อนจะไปถึงเรื่องการชี้แจงเนี่ยคุณมาสิทธิ์ฮะข้อกล่าวหาหรือประเด็นไม่ใช่ข้อกล่าวหาเป็นประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมาก็คือว่า ทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์นั้นถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยตัดสินให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ครับ
ในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยจะต้องไม่เคยถูกยึดทรัพย์เพราะร่ำรวยผิดปกติหรือตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยนะฮะ แต่ประเด็นนี้เนี่ยก็มีนักกฎหมายมองมุมหนึ่งว่า ทรัพย์สินของคุณยิ่งลักษณ์ที่ถูกศาลยึดนั้น ในคำพิพากษาของศาลระบุว่าเป็นของคุณทักษิณ ไม่ใช่ของคุณยิ่งลักษณ์
อืม
เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นประเด็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ถูกยึดทรัพย์ อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดจากันก็คือว่าเธอไปให้การในคดีที่ยึดทรัพย์คุณทักษิณนี่แหละ เธอให้การเท็จหรือไม่ประการใด ทั้งหมดนี้เนี่ยในมุมของประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณอภิชาติสุขนานนท์เนี่ยบอกนะฮะว่าข้อที่หนึ่ง ข้อกล่าวหาของคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่ได้เป็นคดีอาญา ข้อต่อมาก็คือคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ขาดคุณสมบัติ ขณะเดียวกันมุมของคุณนิวัฒน์ดำรงคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลผู้สมัครของ พรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งก็ยืนยันว่า ข้อกล่าวหาอย่างนี้เนี่ย แน่นอนก็คาดอยู่แล้วว่าจะออกมา แล้วก็คงมาจากพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว อันนี้ก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ แต่คุณยิ่งลักษณ์ว่ายังไงฟังเสียงดูเมื่อวานนี้ฮะ
อ๋อได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยค่ะไม่มีปัญหาค่ะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเลยค่ะ
ไม่คดี คดีที่เกี่ยวข้องอย่างคดีของคุณทักษิณเองอะไรเงี้ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรือว่าทำให้เป็นผลให้ต้องมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะวันนี้เองเราก็อยากมองว่าในส่วนของคุณสมบัติต่างๆเราก็เข้าทำตามกติกาทุกอย่างนะคะถูกต้องตามกฎเกณฑ์นะคะ